วัสดีครับวันนี้เป็นตัว Vigo นะครับแชมป์นะครับตัว J นะครับ วันนี้ก็มีติดตั้งเป็น ตัวมัลติฟังชันนะครับ ก็ ตัวนี้เป็นปุ่มนะครับ ตัวนอกนะครับ ก็ ที่เจ้าของรถก็ซื้อปุ่มมานะครับ ซ้ายขวา ตัวนี้ต้องมีแก้วงจรด้วยนะครับ ด้านขวามีแก้วงจรด้วยนะครับ ไม่งั้นจะใช้งานไม่ได้ครับ ไฟก็ไม่ติดนะครับนี่ก็ไฟหรี่ก็ติดนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ ซ้ายขวานะครับ ก็พร้อมใช้งานสวยๆนะครับ ก็จะมีเปลี่ยน spiral เปลี่ยนมัลติฟังชันนะครับ อัปเกรดเข้ามาพวงมาลัยเดิมครับจอยเนี่ยลูกค้าติดมาแล้วนะครับ ก็เดินสายให้เพิ่มนะครับ ตัวนี้จะ ไม่ได้เป็นปลั๊กตรงรุ่นนะครับ ก็ไม่ได้เดินคีย์มาให้นะครับ ก็เดินคีย์ให้นะครับ เพิ่มเสียงก็ใช้งานปกตินะครับ ลดเสียงใช้งานปกตินะครับ เลื่อนเพลงไปข้างหน้าใช้งานปกตินะครับ เลื่อนเพลงกลับก็ใช้งานปกตินะครับคำสั่งเสียงนะครับ ตัวนี้ก็ใช้งานปกตินะครับเซตเป็นเล่นกับหยุดให้นะครับโทรออกวางสายนะครับ หรือว่า โหมดก็ใช้งานปกตินะครับ ก็พร้อมใช้งานครับ สนใจยังไงก็ทักมานะครับ 0805803388 ครับรับติดตั้งในนอกสถานที่นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับสำหรับ Vigo ครับพวงมาลัยก็มีให้เลือกนะครับ เป็นแชมป์ก็ได้ครับ เป็น Revo ก็ได้ครับ รับเดินปลั๊กตรงรุ่นให้หมดนะครับ สนใจไงก็ทักมานะครับ ร้านอยู่ชลบุรีครับผม